สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนสุบันสุแจพบพ้อกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับมื้อนี้กับบรรยากาศ หน้าบ้านนะครับ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้ มื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี นะครับ มาเก็บยอดตำลึงครับ อยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ สุดยอดบ่ เก็บไปฝากลูกน้องกันมื้อนี้ หลายแฮงครับเด้อ ของธรรมชาติ สั่นจักหน่อยเด้อครับ ขออนุญาตหลาย ผักตำลึง ยอดงามๆครับ หลายแฮงเลย พวนน่ะ หลังบ้าน ต้นหอมกำลังงามครับ ปลูก หมากพริกหมากพายใบมะกรูด สวนหลังบ้านครับ เนี่ย มีฮอดยอดยานางนำ ตะไคร้ ตัวนี้ก็จะเป็นชะพูนะครับ ส่วน หมักฮุงกำลังเกิดนะครับนะ ต้นกำลังงามๆแล้วหมักฮุง หมักฮุงกำลังงามครับตอนนี้โดนฝนมา กับใบ ชะพู ถ้าอีสานบ้านเฮาเขาสิเอิ้น ผักอีเลิศพะนะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี เก็บ ยอดนี้ก่อนครับ ยอดตำลึง อย่างหลายเลย ยอดอย่างงามเลยครับ ตรงเตียง อยู่หน้าบ้าน มันหลายก็สิเก็บไปฝากลูกน้องนะครับ กองลงมาครับ หลาย อย่างหลายเลย ขออนุญาตตั้งกล้องจักหน่อยเด้อครับจะได้เก็บแบบง่ายๆนะ กำบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมก็จะตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้ต้นแก้รักษาโรคเบาหวานได้ ผมก็บ่ฮู้ว่าต้นหยังดอก ใบมันเอาไปต้ม เก็บไปฝากให้ลูกน้องแจ่วป่น หลายเด้อครับ ผักธรรมชาติ หมากพริกก็มีเด้อ หมากพริก สะเดาก็มี แม่ออกบ่อยู่นะครับเลยบ่มีคนถือกล้องให้ มื้อนี้ก็อาจสิสั่นจักหน่อยหนึ่งก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เก็บมือหนึ่งครับ มือหนึ่งถือกล้อง มีแต่ยอดงามๆ สำหรับผู้ใดที่มักกินนะครับ ตำลึง เบิ่งนะยอดเอ้ย สุดยอดเท่านั้นนะ กำลังตรงๆ มะขามหวานก็มีเด้อครับนะมะขามหวาน ปลูกปลูกใส่กระถางนะครับ ขามหวานมะระขี้นก ปลูกลงดินบ่ได้ครับ มันเป็นห้องเช่าของเขา ผมปลูกใส่กระถางก็งามแล้วครับ คือจั่งไอ้ ตะไคร้อันนี้ พวกตะไคร้ ต้นมะกรูดสิได้กินหน่วยไหมเออต้นมะนาวครับ เนี่ยตะไคร้ ผมปลูกใส่กระถางนะครับ มันก็ยังงาม ข่านะครับข่า ผักส่วนมากผมก็จะเก็บนะครับ อยู่ใน โซนข้างบ้านนะครับห้องเช่าเพิ่นมีพื้นที่หลายก็เลย เฮ็ดเฮ็ดราวตากผ้าแล้วก็ ปลูกผักนำครับ ผู้ใดอยาก อยากได้กดหนึ่งมาเด้อครับผู้ใดอยากได้ กดหนึ่งคอมเมนต์เข้ามา เสียไปส่งถึงที่เลย ยอด สวยๆตรงๆงามๆมันเป็น ผักปลอดสารพิษเด้อครับพี่น้อง เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดหยังไปปลูกเกิดธรรมชาติเอง เพียงแต่มีหม้องให้มันเกิดขึ้นนะ คลิปนี้ก็ขอลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับกับบรรยากาศงามๆครับ ต้นตะไคร้ครับกอใหญ่ๆเงาใหญ่ๆครับนี่ มีหลายกอเด้อครับ